อพยพชาวบ้านแม่เมาะออกนอกพื้นที่ สร้างความดีใจให้กับชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบ ผู้ได้รับผลกระทบจากโรงไฟฟ้าไร้เงินเยียวยา สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการทีวีจอเหนือค่ะ รายการที่จะบอกเล่าเรื่องราวของคนพื้นถิ่น บนผืนแผ่นดินที่มีความหลากหลายแห่งนี้นะคะ วันนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูชาวบ้านที่อาศัยอยู่รอบโรงไฟฟ้าแม่เมาะที่ได้รับผลกระทบจากการทำเหมืองแร่ลิกไนท์นะคะ ที่พวกเขานั้นขอย้ายออกนอกพื้นที่มาโดยตลอด และล่าสุดก็มีมติจากคณะรัฐมนตรีให้ย้ายออกนอกพื้นที่นะคะ จะเป็นอย่างไรไปติดตามดูกันเลยค่ะ
นี่คือสภาพบ้านของชาวบ้านห้วยคิง ตำบลแม่เมาะ อำเภอแม่เมาะ จังหวัดลำปาง หนึ่งในหมู่บ้านที่ออกมาเรียกร้องขออพยพออกนอกพื้นที่ เนื่องจากได้รับผลกระทบจากการทำเหมืองแร่ลิกไนท์ของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย ทำให้ผนังบ้านมีรอยร้าว ภาวะเป็นมลพิษ ทั้งเรื่องของฝุ่นควัน กลิ่นเหม็น และเสียงดังจากเครื่องจักรมากว่า 20 ปี
ปัจจุบันนี้จะโดนในด้านสุขภาพก็คือเรื่องของฝุ่นนะคะฝุ่นละอองขนาดเล็กคือมันเป็นบ่อเหมืองเปิดแล้วก็เขามีการระเบิดหน้าดินแล้วก็รถก็วิ่งขนขี้ถ่านขี้เถ้าตลอด24ชั่วโมงเขาทำงานตลอด24ชั่วโมงแล้วก็ในด้านผลกระทบก็คือเราจะได้รับโดยตรงก็คือทางราษฎรเขาเป็น แบบชนบทชุมชนชนบทค่ะไม่มีการเซฟที่ว่าจะต้องใช้ผ้าหน้ากากอนามัยอะไรอย่างนี้เราคือเราไม่รู้ไม่เท่าถึงตรงนั้นนะคะคือจะอยู่แบบ อิสระแล้วกันเพราะว่าเราไม่รู้ว่า ผลกระทบมันเป็นอะไรยังไงเนี่ยค่ะ คือสำหรับในด้านของสุขภาพก็คือโดนเต็มๆก็คือเรื่องฝุ่น แล้วก็สำหรับบ้านเรือนก็มีการแตกร้าวทรุดแล้วก็เอียงอย่างเงี้ยค่ะ ยิ่งเป็นพื้นที่ตรงที่ข้างวัดก็จะโดนเรื่องน้ำ คือจะน้ำกอผอยหม้อเขาจะกักเก็บไว้แล้วก็น้ำจะซึมลงใต้ดิน แล้วก็พื้นบ้านเขาจะทรุดค่ะบ้านบางหลังจะมีน้ำขังตลอดในช่วงฤดูฝนนะคะ
การกิจการในเหมืองเขาก็ปฏิบัติตามเหมือนเดิมผลกระทบเรา คือหลักๆแล้วผลกระทบเราจากบ่อเหมืองละใช่ไหมบ่อเหมืองเราแน่นอนอยู่แล้วไอ้นั้นผลกระทบโดยตรง ที่ปัญหาที่ตามมาอีกคือบ้านเรือนที่เขาอพยพไปแล้วใช่ไหม บางหลังก็ปล่อยรกร้างใช่ไหมอย่างเงี้ยผมที่ผมยืนมองตามเนี่ย เมื่อก่อนที่เขาอพยพไปใหม่ๆเนี่ยเหล็กรางระบายน้ำนะคืนนึงผมต้องมานอนเฝ้ากันนะคือหายเนี่ยกลายเป็นว่าเฮ้ย ตรงนี้พอคนมันน้อยลง ช่องทางการทำมาหากินของพวกโจรหรืออะไรนี่มันก็มากขึ้นอาชญากรรมอะไรก็มากขึ้นอย่างเงี้ยแล้วเราเมื่อก่อนเรายังออกไปแล้วเราฝากข้างบ้านได้แต่ข้างบ้านเราอพยพเนี่ยพอเราออกจากบ้านไปแล้วแล้วใครจะมาดูแลข้างบ้านคืออย่างเงี้ยนี่คือปัญหาที่ย้อนกลับมา ย้อนกลับมาในสังคม บ้าน ฤดูฝน บางบ้านบางหลังที่ปิดล้างไว้เราก็ไม่สามารถที่จะเข้าไปจัดการได้ลูกน้ำยุงลายโอ้เยอะแยะเต็มคือช่วงนั้นเรื่องไข้เลือดออกจะระบาดมากในชุมชนเราที่ตอนที่เขาอพยพใหม่ๆนะตรงนั้นก็คือปัญหาละปัญหาที่มันสะสมกันมา เหล่านี้มันทำให้เรากลับมาคิดว่า อย่างนั้น เราย้ายซะดีกว่า
หลังจากที่คณะรัฐมนตรีมีมติอนุมัติตามมติของคณะกรรมการกลั่นกรองเรื่องเสนอคณะรัฐมนตรีฝ่ายเศรษฐกิจเสนอเห็นชอบให้มีการอพยพชาวบ้าน5หมู่บ้านตามข้อเสนอของกระทรวงพลังงานเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของราษฎรทำให้ชาวบ้านรู้สึกดีใจ เนื่องจากเรียกร้องมานานหากย้ายไปอยู่ในที่ใหม่เชื่อว่าคุณภาพชีวิตจะดีขึ้น
คือทางหน่วยงานกผ.แม่เมาะเขาเป็นพื้นที่ที่เขากันแล้วก็จัดสรรไว้เป็นพื้นที่รองรับการอพยพค่ะคือตอนที่เรามีการไปดูพื้นที่รองรับการอพยพก็คือทางเจ้าที่กผ.แม่เมาะเป็นคนพาราษฎรแล้วก็คณะกรรมการหมู่บ้านแล้วก็คณะของหน่วยงานราชการไปดูพื้นที่ร่วมกันนะคะว่าพื้นที่แปลงไหนมั่งที่กผ.แม่เมาะเขากันไว้เป็นพื้นที่รองรับการอพยพ ก็คือพื้นที่ใหม่ที่จะไปอยู่นี่ก็คือเป็นพื้นที่ติดกับหมู่8บ้านเมาะหลวง ซึ่งก็เป็นพื้นที่ที่มีการอพยพมาจาก ที่ว่าการอำเภอเก่าอะค่ะย้ายมาอยู่ตรงนั้น เราก็เข้าใจว่าในเมื่อชุดก่อนเขามาอยู่ ประมาณ 4-5 หมู่บ้านเป็นพื้นที่ติดกันเลยค่ะเราก็มั่นใจว่าคงจะไม่ได้รับผลกระทบอะค่ะ
ตอนนี้พื้นที่ห่างจากบ่อเหมืองไปตอนนี้นะครับประมาณ 5-6-7 กิโลครับประมาณนั่นแหละครับคือไปอยู่ในโซนของเวียงหงล้านนาเลยครับถือว่าค่อนข้างที่ไกลพอสมควรครับ แน่นอนครับเพราะว่าผลกระทบนี่ในด้านที่ของบ่อเหมืองนี่ผมคิดว่าที่จะมี จะไปเสียไม่ได้เลยคือฝุ่นแค่นั้นเองนอกนั้นผมว่าปัญหาทุกอย่าง ไม่น่าจะมีผลกระทบครับ
กันเห็นประกาศว่ามีประมาณ44กว่าหลังคาเรือน ที่ไม่ไป ที่ไม่ไปนะ
ขณะที่ชาวบ้านบางส่วนยืนยันยังจะไม่มีการอพยพออกจากพื้นที่เนื่องจากมีความผูกพันกับถิ่นเกิดประกอบกับเห็นว่าพื้นที่แห่งใหม่อยู่ไม่ไกลจากโรงไฟฟ้าจนอาจทำให้ได้รับผลกระทบอยู่เหมือนเดิมนอกจากนี้ก็ให้เหตุผลว่าไปอยู่พื้นที่อื่นแล้วจะไม่ได้รับความสะดวกทั้งเรื่องของที่ทำกินและสาธารณูปโภค
ผมมีความผูกพันอยู่ที่นี่ ตั้งแต่ผมเกิดมาตาปู่ย่าตาทวด เมื่อก่อนนี่ชุมชนของห้วยขิงจะมีอยู่แถวนี้ มีอยู่ 7-8 หลังที่สร้างมาถึง500-600 กว่าหลังที่อยู่ปัจจุบันเนี่ย แต่ เป็นทวดอย่างต่างๆผมเกิดที่นี่อยู่ตั้งแต่แม่ได้เต้าที่เก็บเป็นคุยให้ฟังนะ ตั้งแต่มีอยู่ 6-7 กว่าหลังคามาแล้ว แต่ปัจจุบันนี่มันมีถึง ย้ายไป2 ล้าน 200วะอยู่ที่นี่400กว่าลองคิดดูก็แล้วกัน
ถึง สมมติว่าถึงเขาจะย้ายไปเท่าไหร่แต่ว่าเราจะอยู่น้อยแต่เราก็ยังอยู่ที่เดิมใช่ไหมครับ
อยู่ ลุงก็ยังอยู่
ก็เดิมทีมาข้อแม่ของผมนะครับในส่วนตัวนะครับ
ครับผม
ผมบอกว่าที่มาอยู่บ้านดงนี่คือ ปู่ย่าตายายของเราเลือกให้อยู่ที่ดีแล้ว คือมันใกล้แหล่งน้ำ
ครับ
ที่นาที่ดินมีเอกสารสิทธิ์หมดแล้ว
ครับ
ถ้า ครับเขารับได้แต่ทางกฟ.เขาก็ จะดูแลช่วยเหลืออยู่แก้ไขปัญหาให้ ครับ ก็อยากจะให้ทางกฟ.เขา ช่วยแก้ปัญหาเรื่องฝุ่นกลิ่นเสียงตรงนี้มันพอดีเรา ก็จะอยู่ได้
ย้ายมาจากบ้านเก่าเขาหอบความเจ็บป่วยมาด้วย แล้วในขณะเดียวกันเขามาอยู่บ้านใหม่วิถีชีวิตเขาเปลี่ยนไปหมดเลยถ้าอยู่บ้าน
เครือข่ายสิทธิผู้ป่วยแม่เมาะตั้งข้อสังเกตว่าการกำหนดพื้นที่อพยพของชาวบ้านตำบลแม่เมาะและตำบลบ้านดงไม่ได้แก้ปัญหาอย่างแท้จริงเนื่องจากพื้นที่เดิมอยู่ห่างจากขอบเหมืองเพียง1 กิโลเมตรส่วนพื้นที่แห่งใหม่ที่ย้ายไปนั้นอยู่ห่างจากพื้นที่เดิมเพียง3 กิโลเมตรเท่านั้น
การอพยพครั้งนี้มันยังไม่ได้พ้นรัศมีที่จะได้รับผลกระทบและยังไม่มีความชัดเจนในเรื่องของแนวเขตขอบประทานบัตรของเหมืองนะคะเพราะว่า ในพื้นที่เดิมมันก็ได้รับผลกระทบจากการทำเหมืองอยู่แล้วแล้วไปอยู่ในพื้นที่ใหม่มันก็ยังได้รับผลกระทบจากการทำเหมืองอยู่ดีมีหลายคนแอบอ่านก็บอกว่าเอ้าแล้วพื้นที่ใหม่ที่ไปอยู่มันก็เป็นพื้นที่ที่อพยพชาวบ้านมาอยู่ก่อนหน้านั้นแล้วเป็น10หมู่บ้านที่บอกใช่เพราะว่าอันนี้มันมาจากปัญหาของกปภ.เองในแผนการดำเนินการในการอพยพโยกย้ายชาวบ้านออกจากพื้นที่ที่กจผ.จะใช้เหมือง จะทำเหมืองถ่านหินหรือทำโรงไฟฟ้าเนี่ยกพผ.ไม่ได้มีแผนที่จะรองรับในเรื่องของ ในผลกระทบที่จะเกิดขึ้นในภาคหน้านั่นคืออดีตที่กปภ.ทำมาและปัจจุบันกปภ.ก็กำลังจะทำให้อนาคตเหมือนณวันนี้อีกเช่นกัน
สำหรับมติของคณะรัฐมนตรี 15 ตุลาคมที่ผ่านมา ได้มีมติให้อพยพชาวบ้าน 5 หมู่บ้าน ประกอบด้วย บ้านห้วยคิงตำบลแม่เมาะ บ้านหัวฝาย บ้านดง บ้านสวนป่าแม่เมาะ และบ้านหัวฝายไหลทุ่ง ตำบลบ้านดง อำเภอแม่เมาะ จังหวัดลำปาง ซึ่งจะย้ายไปอยู่ในพื้นที่ของกรมป่าไม้ ติดกับพื้นที่บ้านเวียงหงล้านนา ตำบลแม่เมาะ อำเภอแม่เมาะ จังหวัดลำปาง มีพื้นที่ 698 ไร่ เป็นพื้นที่ที่การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย กันไว้สำหรับการอพยพอยู่แล้ว
ถึงแม้ว่าในอนาคตจะย้ายไปอยู่พื้นที่แห่งใหม่ แต่ว่ายังคงได้รับผลกระทบเหมือนเช่นเคย ชาวบ้านก็จะต้องเรียกร้องขอย้ายพื้นที่อีกครั้ง ซึ่งก็จะทำให้เสียงบประมาณโดยใช่เหตุค่ะ มีชาวบ้านส่วนหนึ่งที่อาศัยอยู่รอบโรงไฟฟ้าแม่เมาะที่ได้รับผลกระทบจากการผลิตกระแสไฟฟ้านะคะ จนทำให้ต้องล้มป่วยแล้วก็ไม่สามารถทำมาหากินได้ทำให้พวกเขานั้นสูญเสียรายได้ แล้วก็ยังต้องเสียเงินกับการรักษาพยาบาลตัวเองอีกด้วยค่ะ
การป้องกันไม่ให้ฝุ่นละอองขนาดเล็กเล็ดลอดเข้ามาในบริเวณบ้าน เป็นหนึ่งในวิธีที่ชาวบ้านที่อาศัยอยู่บริเวณรอบการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย อำเภอแม่เมาะจังหวัดลำปาง ใช้ป้องกันตัวเอง หลังสมาชิกในครอบครัว ป่วยด้วยโรคระบบทางเดินหายใจ และโรคปอด หากสูบดมฝุ่นควันจำนวนมากเข้าไป อาการก็จะกำเริบ จนต้องหามส่งโรงพยาบาลอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้
ดูแลว่าบ้านมันเป็นฝุ่นเป็นอย่างนี้เนี่ย
อืม
ต้องพอตลอดอย่างสนอนนี่นะอย่างตีนอนเขาก็ต้องดูแลนี่ปัดอย่างซักอย่างเขา เป็นอย่างไรนี่
ครับ
ดูความสะอาดในห้อง
ครับแล้วอย่างกรณีถ้ามันมีความกดอากาศต่ำเช่นนั้นนะครับที่มันมีควัน
จะควันนะนะ
อยู่ในนี้เราจะทำยังไงครับ
ต้องเสื้อผ้าหนาๆจ้ะ
อืม
ก็ต้องเอาพ่นยามันเนาะ
ครับ
ยากินเฮียนะ เวลาไปโรงเรียนก็ต้องบอกครูไว้อีนี่
อืม อืม
ถ้าเป็นป๊อกก็ต้องโทรหาแม่อีนี่นะ
อืม
ถ้ามาก็สาบกลิ่นนะเจ้า
กลิ่นมันก็ถึงสาบนะครับ
อืม
ถ้าอยู่เล่นอยู่ข้างนอกก็ถ้าสาบกลิ่นเข้ามาอยู่ข้างในเนี่ยเจ้า
อืม อืมครับแล้วอย่างตอนที่มันมีควันจากแม่เมาะไม้เยอะๆเนี่ยเรา จะปฏิบัติตัวยังไงครับ
เข้ามาอยู่ในบ้านก็ปิดห้องปิดอย่างหมดนะเจ้า
อืม ครับคือปิดนี่ก็คือ ไม่ให้อากาศข้างนอกเข้ามา
เจ้า
ครับถ้าเราได้รับอากาศข้างนอกอย่างควันเยอะๆเนี่ยเรารู้สึกยังไงบ้างครับ
มันก็ รู้สึกไอนะเจ้าแสบหน้าแสบอย่างหมดนะเจ้าแสบดังแสบ ไอ อันนี้ออกมานะเจ้า
อืมแล้วเราต้อง
บางคืนบางทีก็เป็นเลือดนะเจ้า
ต้องใช้ อันนี้ตลอดเลยครับ
เจ้าต้องใจฝังนะเจ้า
ครับแล้วเป็นอย่างนี้เราเข้าโรงพยาบาลบ่อยไหมครับ
บ่อยนะเจ้า
อืม
มาที่ก็เตียก็แบบได้นอนบ้านนะเจ้า ปิกกลับไปแหมนะเจ้า แล้วไปนอนต่อ
จะบ่ให้ออกนอกบ้านเลยเจ้ามันจะไม่เป็นครึ้มๆมนๆนะถ้าฝนตกสักกำหนึ่งหรือว่า ตอนเย็นๆมันจะเป็นคล้ายๆยังเป็นควันเป็นอย่างนะเจ้าจะบ่ให้เด็กออกจากลุมคาเลยเจ้าจะให้อยู่แต่บนบ้านอย่างตอนเจ้าหมอกมันลงเนาะเขากับใส่หมวกใส่เสื้อยาวเขาก็บ่ให้ออกนอกก็ถ้าออกไปมันก็โดนมันก็เข้าโรงพยาบาลให้หมอ
อาการเจ็บป่วยของชาวบ้านที่ส่วนใหญ่ป่วยด้วยโรคปอดและโรคระบบทางเดินหายใจ พวกเขาเชื่อว่าเกิดจากการปล่อยก๊าซซัลเฟอร์ไดออกไซด์จากการทำเหมืองแร่ลิกไนต์ของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยอำเภอแม่เมาะจนทำให้ชาวบ้านล้มป่วย ขณะที่ผู้ป่วยบางรายป่วยหนักจนไม่สามารถทำงานเลี้ยงชีพได้และหมดเงินกับการรักษาพยาบาลจำนวนมาก
ผู้ป่วยที่มันนอนหายใจพะงาบพะงาบอยู่อย่างเงี้ย คุณจะต้องให้มันถึงขนาดที่ตายไปแล้วก็หลายคนเนี่ยคุณยังไม่มีจิตสำนึกที่จะเข้าไปช่วยเหลือโดยฉับพลันเลยหรือ อย่างเราจะเห็นวันนี้กรณีผู้ป่วย ชาวบ้านบอกว่า ได้รับถังออกซิเจนมาจากโรงพยาบาลแล้วนะ แต่ ชาวบ้านต้องวางเงินประกันถังออกซิเจนนั้น 1,000 บาทนะคะไม่ใช่ได้มาฟรีๆแล้วก็จะต้องเสียค่ารถไปเอาเองด้วย แล้วเนี่ยเราก็จะเห็นว่าผู้ป่วยที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เนี่ยในอดีตเคยทำมาหากินได้เคยทำงานได้เคยมีรายได้ปัจจุบันต้องนอนเป็นผู้ป่วยแล้วก็คนที่มาเฝ้าอย่างน้อยต้องมี2คนผลัดเปลี่ยนกัน ไอ้คนที่เฝ้ามันก็สูญเสียรายได้ไปด้วย มันจะทิ้งผู้ป่วยเหล่านี้ไปได้ยังไงในเมื่อเขาเป็นญาติเป็นพี่เป็นน้องกันถามว่าเอ้าแล้วเขาไม่ได้ป่วยด้วยกันเหรอสุขภาพแต่ละคนมันไม่เท่ากันไง วันนี้เขาไม่ป่วยวันหน้าเราก็ไม่ตามไปดูเขาได้ว่าเขาจะป่วยล้มลงมาอีกเมื่อไหร่
จะบดีขึ้นเลยจะถอยลงเลยครับเนี่ยอาการนี่นะจะบดีเลยครับน้ำหนักก็ลงติ๊กๆครับ ทุกวันเลยครับเต็มเป้าเลยครับ ก็คิดเหมือนกันนะคิดว่าอยากให้ง่ายกันมันก็ง่ายจากพื้นที่นี่นะครับนะแต่บ้านบุรีบางคนเพิ่นก็เข้าเครือข่ายผู้ป่วยอย่างนี้นะเพิ่นก็อยากให้ง่ายกันเหมือนกัน ครับ แต่ก่อนนี้เขาบอกอย่างกับผู้ใหญ่บ้านกำนันเนี่ยเพิ่นก็ว่าบ่มีนะเพิ่นว่าบ่จีมีสารอย่างนี้นำเดียวนี่นะบัดเดี๋ยวนี้บางคนก็ว่ามีแล้วเดี๋ยวนี้มีมาแล้วเนี่ยรู้สึกว่ามันหลายบ้านแล้วนี่มันเป็นกัน ที่ตามที่พ่อไปที่ยังโรงพยาบาลเหมาะที่ป้าหลานไปนี่นะ ส่วนมากจะเป็นโรคอย่างนี้กันไปหนักเลย
ป่วยเหมือนกันหมดแล้วเจ้า หนักเบาแล้วแต่ภูมิต้านทานของร่างกายเจ้า
ส่วนใหญ่เขาป่วยเป็นอะไรครับ
ระบบทางเดินหายใจเจ้า พอ สถิติการตายของอำเภอแม่เมาะระบบทางเดินหายใจตายอันดับหนึ่งเจ้าอันดับสองมะเร็งทุกส่วนเจ้า เจ้าการเจ็บป่วยเจ้าระบบทางเดินหายใจเป็นอันดับหนึ่งเลยเจ้าไปพอสถานีอนามัยแล้วเจ้า โรงพยาบาลแม่เมาะ
คือส่วนใหญ่ปัญหาที่มันเกิดเนี่ย ทำไมคนในหมู่บ้านเราถึงป่วยเป็นเหมือนกันนะครับ
เหมือนกันเจ้าหมู่ที่เป็นโรคหัวใจเขาคือว่าถ้าหน้าหนาวลงมามันจะไหลรีบไปหมดแล้วเจ้า
อืม
คนที่เท่าๆนะ
ครับ
ระบบทางเดินหายใจหมู่ที่เป็นโรคหัวใจโรคหืดหอบ เมียถ้าหน้าหนาวลงมาแล้วไปกันเป็นกู่เป็นกู่อ่ะ
ตรงนี้เป็นเพราะอะไรอ่ะมันสาเหตุที่เขาป่วยกันอ่ะ
เจ้าก็ดูอาการนั่นกะเจ้า บ้านอื่นมันยังเป็นกันนะเจ้า
ก่อนหน้านี้ชาวบ้านอำเภอแม่เมาะจังหวัดลำปางที่เจ็บป่วยด้วยมลพิษทางอากาศของโรงไฟฟ้าถ่านหินแม่เมาะ 131 คนได้ยื่นฟ้องต่อศาลปกครองในคดีสุขภาพเพราะเจ็บป่วยจากมลพิษที่ปล่อยจากโรงไฟฟ้าแม่เมาะและศาลชั้นต้นได้ตัดสินเมื่อวันที่ 4 มีนาคม 2552 ให้จ่ายค่าเยียวยาแก่ผู้ป่วยคนละ 246,900 บาทรวมเป็นเงินราว 32 ล้านบาทแต่การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยได้ยื่นอุทธรณ์ในเดือนต่อมาส่งผลให้คดีอยู่ระหว่างการอุทธรณ์จนถึงปัจจุบัน
คงต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดต่อไปนะคะว่าท้ายที่สุดแล้วจะมีการช่วยเหลือในรูปแบบใดเพื่อที่จะเป็นการพัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้ป่วยให้ดียิ่งขึ้นค่ะ มาถึงช่วงท้ายของรายการวันนี้แล้วนะคะทีมงานทีวีจอเหนือก็ยังคงอยู่กันที่อำเภอแม่เมาะจังหวัดลำปางค่ะช่วงนี้จะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับผู้ป่วยรายหนึ่งที่ย้ายออกจากพื้นที่ซึ่งการย้ายในครั้งนี้ก็ทำให้เขานั้นมีสุขภาพที่ดีขึ้นแล้วก็กลับมาทำงานได้ตามปกติค่ะ
พืชที่นี่เป็นพืชที่กินได้ครับ
อืมครับ
แต่ชะอมผมนี่ประมาณอยู่300 กว่า300 กว่าต้น
ธีรพลบงศรีหนึ่งในผู้ป่วยโรคระบบทางเดินหายใจชาวบ้านหัวฝายตำบลบ้านดงอำเภอแม่เมาะจังหวัดลำปางที่ขออพยพย้ายถิ่นมาอยู่ที่บ้านใหม่ฉลองราชตำบลศพปาดที่ซึ่งรัฐบาลและการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยจัดสรรให้ตั้งแต่ปี 2549 โดยอยู่ห่างจากหมู่บ้านเดิมที่ได้รับผลกระทบจากการทำเหมืองแร่แม่เมาะกว่า 10 กิโลเมตร จึงไม่ต้องสูบดมสารซัลเฟอร์ไดออกไซด์ที่มาจากการทำเหมืองแร่ลิกไนต์จนป่วยและถูกส่งรักษาที่โรงพยาบาล
ถ้าพูดถึงว่าที่เก่าเลยนะครับ เพราะว่า พอฝายมันเนี่ยมันอยู่ในที่หุบเขามันเป็นแอ่งกระทะใช่ไหมครับ มันเป็นแอ่งกระทะ แล้วเขาเปิดหน้าดีมันจะเปิดแคบๆกว้าง แล้วก็เปิด ยิ่งลึกยิ่งแล้วครับหลายๆหมื่นไร่ ไอ้ตัวเนี้ยแบบ ระเหยออกมาครับสารตัวนี้สารซัลเฟอร์ไดออกไซด์มันก็ระเหยออกมาครับ ออกมาชาวบ้านก็ได้รับผลกระทบจาก สารตัวนี้นะครับ เพราะว่า เวลา ฝนมันตกหรือฟ้าครึ้มเนี่ย อากาศมันจะลดต่ำหายใจไม่ค่อยออกครับ หายใจไม่ออก จะต้อง พ่นยา ก่อนนั่นนะก่อนจะออกมาเนี่ย บ้านหัวฝายจะต้องซื้อท่อออกซิเจนในประจำหมู่บ้าน2 อัน
อืม
โดยชาวบ้าน ซื้อช่วยกัน เก็บเล็กผสมน้อย มาซื้อไว้สำหรับประจำหมู่บ้าน ไว้หัวบ้าน อันหนึ่งให้บ้านอันหนึ่ง เวลาเกิด ฉุกเฉินขึ้นมาเนี่ยหายใจไม่ออกแล้วก็ต้องปฐมพยาบาล ลงทุน
พี่คิดว่านะคะ อันนี้คือวิธีการรักษาที่ดีที่สุด เหมือน มันมีกองไฟ เราไปเจอกองไฟที่มันกำลังลุกไหม้อยู่เนี่ย นะคะ แล้วเราอยู่ในกองไฟนั้น เราทนกลิ่นควันไม่ได้อะเราเดินหนีออกจากกองไฟนั้น มันก็จะดีขึ้นถูกไหมคะ ลักษณะเดียวกันเลยคนแม่เมาะก็เหมือนกัน การที่จะอยู่ในหุบเขาอยู่ในแอ่งกระทะที่มันอบอวลไปด้วยฝุ่นละอองจากถ่านหิน มันจะอบอวลไปด้วยก๊าซซัลเฟอร์เนี่ย ถ้าเขาเหล่านั้นก็เป็นโรคทางเดินหายใจอยู่แล้ว ถ้าเอาเขาออกมาเนี่ยอาการเขาจะดีขึ้น แล้วก็ค่อยๆบำบัดรักษาไป แน่นอนมันไม่หายขาดแต่มันดีขึ้นแน่นอน
การตัดสินใจอพยพย้ายออกมาอยู่ในสถานที่แห่งใหม่ ซึ่งห่างจากเหมืองลิกไนต์กว่า 10 กิโลเมตร ทำให้สุขภาพของชาวบ้านบางส่วนดีขึ้น ถึงแม้ว่าโรคที่ติดตัวมาจะไม่หายขาดก็ตาม แต่อย่างน้อยพวกเขาก็สามารถทำงานได้ตามปกติ
แล้วก็เลยเพราะว่าเราไม่มีสตางค์ซื้อยาครับ ไม่มีสตางค์ซื้อยาแต่ว่าจำเป็นซื้อยาแก้แพ้ยาแก้หวัดเนี่ย หลานก็ต้องใช้เขาไปทำงานในบ่อแล้วต้อง เขามีเครื่อง พ่น ครับอายุยัง30
อืม
กว่าปี
ครับ
ครับ
แต่เดี๋ยวนี้ ตามันต้องพ่นแล้วเนาะ
คือมันมี สตางค์ซื้อเครื่องยาครับ <laughs> แต่ไม่รู้จะพ่นยังไงจะเป็นกินยาแก้
อืม
แพ้แก้หวัดแล้ว
ครับ
ครับหายใจ
แต่มันสุขภาพมันดีขึ้นไหมครับ
สุขภาพก็มันดีขึ้นครับดีครับ
ครับ
ยายมันก็เจ็บ
ใช่ค่ะ พิสูจน์ได้ค่ะว่ามันดีขึ้นจริงๆ ถึงแม้ว่าโรคเก่ามันจะไม่หาย แต่โรคใหม่มันก็ไม่แทรกเข้ามาเพิ่ม หลายคนก็อาจจะหอบ มะเร็งมาด้วย หลายคนก็จะหอบโรคทางเดินหายใจมาด้วย แต่อย่างน้อยๆคือเขาไม่เสียชีวิตในวันนี้ แม้ว่าเขาจะต้องเสียชีวิตอีกในหลายวันต่อไป แต่มันหมายความว่ามันยืดชีวิตเขาไปได้
ถึงแม้ว่าการอพยพของชาวบ้านมาอยู่ในที่แห่งใหม่ จะช่วยให้พ้นรัศมีของการทำเหมืองแร่ลิกไนต์ส่งผลให้สุขภาพของชาวบ้านดีขึ้น แต่ก็ยังพบปัญหาเรื่องการดำรงชีพ และการออกเอกสารสิทธิ์ที่ดินทำกิน ตามมติของคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 15 มกราคม 2551 โดยระบุว่าจะออกเป็นเอกสารสิทธิ์ให้ หลังจากอพยพชาวบ้านมาอยู่แล้ว แต่ปรากฏว่าย้ายเข้ามาอยู่ในพื้นที่ของกรมป่าไม้ ที่การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย เช่าไว้สำหรับรองรับการอพยพ จนถึงปัจจุบันชาวบ้านก็ยังไม่ได้รับเอกสารสิทธิ์ในที่ดินทำกินของตัวเอง
การขอย้ายชาวบ้านออกจากพื้นที่รัศมีของโรงไฟฟ้านั้นถือเป็นเรื่องที่ดีนะคะ ขณะเดียวกันการขอย้ายของชาวบ้านออกไปพื้นที่แห่งใหม่นั้น ก็ยังสร้างความกังวลใจมาจนถึงทุกวันนี้ เพราะว่าที่แห่งใหม่นี้ยังไม่มีเอกสารถือครองที่ดินค่ะ ส่วนสัปดาห์นี้หมดเวลาลงแล้วนะคะ ถ้าหากคุณผู้ชมท่านไหนต้องการติชมรายการ หรือว่าพบปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันในพื้นที่ ก็สามารถเขียนมาได้ตามที่อยู่ที่ขึ้นหน้าจอนี้ค่ะ แล้วกลับมาพบกันใหม่นะคะ ทุกวันอังคารเวลา 13:35 น.ถึงเวลา 14 นาฬิกาค่ะ วันนี้ดิฉันพร้อมทีมงานทีวีจอเหนือทุกคนลาไปก่อน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ